มาเชื่กันสิครับครับ่ฮาเลยครับนดีวรู้ว่เด็กเยดนที่ไม่ป้กกล้งเานะะผมรุ่นเบีผม่ปดุ้นรุนที่สอเลยนะไอไดีหรนน้าผมาได้กไห้เหมือนหน้ามเลได้ได้เหหน้า่ั้ดยาน้ป็ย กับเรียนท่านสื่อมระชนที่เขารัทุกท่านนะครับผมนายสมบูรณ์ชัยเวรุคุณเลขาธิการประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็คุณวัตร์ุชยิล่มนะครับคณะทำงานของท่านประธานได้รับทราบว่า มีผู้ริเริ่มเสนอกฎหมายนะครับโดยคุณศักดาแสนบี้นะครับเป็นตัวแทนเข้ามายืน่นยื่นเสนอร่างพระราบัญญัติสภาชนพื้นชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยนะครับพศอสอแล้วก็เอกสารการลงนามนชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับต่อประธานสภาซึ่งกรณนนี้ประธานสภา ไปฏบัตหน้าที่ในการประชุมรัฐสภาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทางฝ่ายผู้ยืนได้ชี้แจงให้สื่อมวลชนได้รับทราบครับท่าบเรียนท่านสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับครับในวันนี้พวกเราในฐานะตัวแทนของชนบทพื้นเมือง ในประเทศไทยนะครับก็มาจากทั่วทุกภูมิภาคนะครับได้นําร่างพระราชญัติสภาชนบทพก้นเมืองในประเทศไทยพออศจุดๆนะครับรวมทั้งเอกสารที่เป็นการลงลายมือชื่อของพี่น้องประชาชนที่มีใจรักแล้วก็ต้องการที่จะส่งเสริมให้เกิดการผลักดันให้เกิดกฎหมายฉบับนี้นะครับได้ร่วมกันก็เอามาทั้งหมดในวันนี้นะครับ จำนวน1 3 0 2 0หลายชื่อนะครับทั้งหมดที่ได้นำมานะครับก็ทำไมถึงต้องมีการจัดทำกฎหมายเนื่องจากว่าพวกเราเป็นชนเผ่าพื้นเมืองนะครับที่มีอันตักษณ์ภาษาว่าธรรมนะครับที่หลากหลายแต่ในขณะเดียวกันเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยต้องการที่จะให้เกิดการแก้ปัญหาที่ชัดเจนและยั่งยืนในกระบวนการแก้ปัญหาก็ให้มีส่วนร่วมนะครับ พราะปัญหาต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาตินะครับถูกลเมิดสิทธิต่างๆนะครับรวมทั้งอ,อ,อัตลักษณ์วัฒนธรรมต่างๆก็ถูกทําลายด้วยระบบการพัฒนาที่อาจจะไม่สอดคล้องกับีชีวิตครับก็เป็นต้นเหตุทําให้เราต้องการที่จะปกกรับกันให้เกิดกฎหมายฉบับนี้จึงมีการรีเริ่มจัดทากฎหมายกันมาหลายปีนะครับจนในที่สุดเมื่อเดือน เมื่กรานะครับเราได้ยืน่นที่เริ่มแล้วก็ทางท่านประธานรัฐภานะครับท่านชวนอีกภัยก็ได้อนุญาตให้ไป็นลำนินการระดมรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ้ามามีส่วนร่วมในการเสริรกฎใหมายจนได้รายชื่อจํานวนหนึ่งหมื่นสามพบราชื่อน,นี้ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เห็นว่ามีพี่น้องทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ท่านผู้มิเกียร์ทั้งหลายโดยเฉพาะคณะกรรมาการ กิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้มิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับโดยอนุกรรมธิการนะครับชุดท่านสอสทนะั้นคนก็อยู่ในที่นี้ก็มาร่วมกันนะครับก็ก็ถือว่าจึงเป็นโอกาสเห็นความสาคัญในเรื่องนี้ก็เลยคณะของเรานะครับมีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับทั้งภาคเหนืออีสานภาคกลางภาคใต้เข้า,านะมาร่วมกันยื่นหนังสือ ถึงท่านประธานรัฐสภาในวันนี้นะครับก็หวังว่ากฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหรือเป็น,นกลไกสําคัญที่นำมาสู่การแก้ปัญหาแล้วก็ส่งเสริมสอบส่วนการจัดการตนเองของพี่น้องชนวเผ่าพื้เนเมืองนะครับ<ม>เพื่อจะเป็นส่วนงของการที่จะร่วมพัฒนาประเทศชาตินะครับในในสถานะที่สังคมไทยเป็นสังคมสูขวาธรรมนี่ได้อย่างมีความเหมาะสมแล้วก็ยังยืนต่อไปนะครับต้องขอขอ,ขอบคุณ<ม>ท่านสุมนชนมและผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ขอ,ขอบคุณครับผม กับเปียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมมาดกคีรีผู้ดนครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรกเก้าไกลสจัชติพันธ์นะครับผมก็เป็นหนึ่งที่เป็นผู้ริเริ่มกฎหมาย20ท่านนะครับก่อลต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานสภาท่านชวนริภัยนะครับที่ได้รับเรื่องนี้นะครับและให้พวกเราในฐานะสภาชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งในประเทศไทยนี้มีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า5้าตติพันธ์ นะครับเป็นเรื่องสาคัญมากเลยนะครับที่เรามีความจําเป็นนะครับอย่างยิ่งที่จะต้องมีกฎหมายนะครับในการที่จะยอมรับและก็รับรองสถานะความเป็นชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองอย่างที่ทราบกันดีนะครับประเทศไทยประกอบด้วยชนชาติต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้คนที่อยู่รวมกันนะครับมีศักดิ์ศรีมีความเท่าเทียมจําเป็นอย่างยิ่งในโครงสร้างทานจคือกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการรับรองอย่างเป็นทางการ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านสมบูรณ์นะครับที่มาได้รับมอบหมายจากท่านประธานนะครับมารับหนังสือเราคิดว่ากระบวนการในรัฐสภาผมเองก็เป็นผู้แทนรัษฎรนะครับที่เป็นชาติพันธุ์นะครับก็จะทําหน้าที่ในการติดตามในการประสานงานกับรรคการเมืองอื่นๆนะครับเพราะว่าสําคัญที่สุดก็คือว่าทําอย่างไรให้รรคการเมืองในสภาผู้แทนรัษฎรนี้นะครับมีความเข้าใจและมีความรู้หรือว่า มีแรงในการร่วมกันผลักดันในพรบฉบับนี้ครับต้องกอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากนะครับอย่างน้อยพวกเราก็ยิ้มแย้มยิ้มเย,มยอะๆนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นสีสันของสวามากครับที่พวกเรามีโอกาสได้มาที่นี่นะครับแล้วก็มาร่วมกันผลักดันกฎหมายซึ่งในการเสนอกฎหมายภาคประชาชนนะครับก็ขอเรียนว่าเป็นสิทธ และเสรีภาพของพี่น้องพวงชนชาวไทยตามหมวด3ซึ่งประธานสภาก็เมื่อมีผู้ที่เริ่มโดยฝ่าประชาชนนะครับมายื่นขอให้ท่านประธานวินิจฉัยว่าเป็นไปในตามหลักการของรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็ขอเรียนว่ากฎหมายฉบับน,นี้ก็ผ่านขั้นตอนที่หนึงก็คือการวินิจฉัยของประธานสภาขั้นตอนต่อ,ตอมาก็คือท่านก็ไปรวบรวมรายชื่อให้ได้อย่างน้อยหนึ่งหมื่รายชื่อเพื่อ มาเสนอต่อสภาขณะนี้เราทราบว่ามี1น0 2 0หม0ารายชื่อสภาจะเข้าไปตรวจสอบนะครับความมีตัวตนของผู้เข้าชื่อสนกฎหมายซึ่งลงลายมือชื่อมาแล้วก็มีหมายเลขประจำตัว13หลักนะครับก็ตรวจสอบที่สภาเสร็จไปตรวจสอบกับกระทรวงมหาดไทยก็คือกรมการปกครองว่าท่านเป็นคนที่มีสิทธิ ในการเลือกตั้งหรือไม่ก็คือเป็นผู้ที่มีสิทธิเสนอกฎหมายนะครับในพระราชบัญญัติเนี่ยเขาใช้หนึ่งหมื่นลายชื่อในรัฐธรรมนูญใช้ห้ามหมื่นลายชื่อขณะนี้1 3ื่นสี่สเราใช้เวลาไม่เกิน45วันครับแต่ว่าขอเรียนว่าสภาในยุคนี้ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าสามารถตรวจสอบกันได้อย่างรวดเร็ววันก่อนมีการเข้าชื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมน,นูญแสนกว่ารายชื่อ ใช้เวลาเพียงแค่ที่สภาคแค่สามวันไปที่กระทรวงมหาดไทยก็ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะเชื่อว่าใน 13, หนึ่งหมื่นสามพัรายชื่อก,ก็คงใช้เวลาไม่นานและหลังจากนั้นเขาจะเอารายชื่อทั้งหมดนะครับที่ผ่านต้องผ่านอย่างน้อยหนึ่งหมื่นรายชื่อติดประกาศทั้งเว็บไซต์ของสภาติดประกาศที่สามารถ ดูเห็นได้รวมถึงก็จะทำจดหมายครับถึงทุกคนที่ลงแางยมือชื่อ<ฤ>เพื่อยืนยันว่าท่านเป็นคนเข้าชื่อเสน,กนอกฎหมายจริงหรือไม่นะครับหลังจากที่ท่านตอบกลับมาภายใน30วันขั้นตอนตรงนี้จะต้องใช้เวลา30วันครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่อาจจะมีใครแอบอ้างชื่อ30วันถ้าเกิดมีการคัดค้านลายชื่อแล้วมีรายชื่อเกินหนึ่งหมื่นายชื่อ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเอากฎหมายที่ท่านนำเสนอโดยภาคประชาชนส่งไปให้หนายกรัฐมนตรีในกรณีที่กฎหมายฉบับน,นี้เกี่ยวข้องกับการเงินไม่รู้มีการเงินไหมไม่มีนะฮะถ้าไม่มีเป็นกฎหมายการเงินสาภาก็จะทำการออสอบถามประเด็นผลกระทบ กับกฎหมายฉบับนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าท่านทั้งสภาขึ้นมาเนี่ยมันไปกระทบกับอะไรบ้างแล้วก็ฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนเสร็จแล้วกฎหมายก็จะได้รับการบรรจ,จุเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรตอนบรรจุเข้า,าสดดู่สภาผู้แทนราษฎรนี่คือขั้นตอนที่ต่อไปสภาก็จะพิจารณาหยิบยกขึ้นมา เป็นความโชคดีว่าขณะนี้เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอยู่ที่นี่ด้วยนะครับก็สามารถที่จะหยิบยกกฎหมายฉบับน,นี้ขึ้นมาถ้าเกิดหยิบยกขึ้นมาแล้วผ่านวราระที่หนึ่งนะครับรับหลักการว่ากฎหมายฉบับน,นี้ผ่านสภาแล้วในวราระที่หนึ่งก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกรรมธิการกรรมธิการที่เขาตั้งขึ้นมาโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถจากบุคคลภายนอกเขมาก็ได้แต่ถ้าเกิดเสนอโดยภาคประชาชนเช่นกฎหมายฉบับน,นี้นะครับท่านจะมีสิทธิ์เป็นกรรมธิการหนึ่งในสของกรรมธิการที่เขาตั้งเช่นตั้ง60คนแสดงว่าเรามีชื่อเป็นกรรมธิการทั้งหมด20ท่านด้วยกันซึ่งขณะนี้ทราบว่ามีผู้เสนอรายชื่อเข้ามาเป็นตัวแทน38คนนะครับ ขั้นตอนนี้ท่านก็ค่อยไปคัดเลือกเพื่อเข้ามาเป็นกรรมธิการพิจารณากฎหมายฉบับนี้นี่คือสิทธิท,ท,ทของพี่น้องประชาชนที่รัฐธรรมนูญยเขากำหนดไว้แต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากกฎหมายสามารถเสนอได้3ทางก็คือทางรัฐบาลก็คือคณะรัฐมนตรีถ้าท่านสามารถไปผลักด,ดันกับทางคณะรัฐมนตรีได้เป็นกฎหมายที่ผ่านครมมา สามารถบัรจุเข้าในสภาแล้วของเราก็ประกบไปด้วยส่วนที่2ก็คือไปผันกันกับทางพรรคการเมืองซึ่งมีอำนาจที่จะเข้าชื่อเสนอกฎหมายซึ่งเขาใช้สอสอ20ท่านนะครับเมื่อทุกพรรคการเมืองเสนอกฎหมายเข้ามาโอกาสที่จะหยิบยกเข้าในสภาก็มีขึ้นสูงนะครับแล้วก็รับทราบจากทางสสว่าจะพยายามไปพูดคุยกับทางพรรคการเมืองต่างๆนะครับก็ขอเรียนว่า เมื่อขั้นตอนถูกต้องแล้วก็เป็นสิทธิ์เป็นหน้าที่ของทางสภาที่จะช่วยดําเนินการก็ด้วยความจริงดีครับแล้วก็ผมจะเอาเรื่องดังกล่าวขึ้นไปกราบเรียน่านประธานแล้วก็จะดําเนินการอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อพวกเราจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการก้าชื่อเสื่อมกฎหมายก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็เดินเที่ยวที่สภาซึ่งเป็นสถานที่ก่อสร้างด้วยงบประมาณของพวกเราเองนะครับ มีความสุขไหมครับขอทุกท่านมีสุขภาพแข็งเลยครับขอบคุณมากครับ